เรียนท่านประธานสภาที่เคารพอำนาจวิลาวัลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทยครับผมมีเรื่องปรึกษาเลยกับท่านประธานสามเรื่องครับเรื่องแรกครับเรื่องเงินเยียวยา ข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทชาวนาทวงถามครับว่าเมื่อไหร่จะได้ เรื่องที่สองครับฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านใหม่ครับตอนนี้ราคาข้าวเหลือตันละ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสองร้อย บาทต่ำกว่าราคาต้นทุนครับ ฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ช่วยเร่งรัดหาวิธีการ ดำเนินการแก้ไขให้ราคาข้าว มีราคาที่สูงขึ้นด้วยครับเรื่องที่สามครับห้องสวดขอภาพด้วยครับ ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเกิดเหตุการณ์ดินทรุดตลิ่งริมแม่น้ำปราจีนบุรีบริเวณหมู่สองและหมู่สามตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พังนะครับ ได้รับความเสียหายบ้านเรือนได้รับความเสียหายไปสามหลังนะครับและยังมีอีกหลายหลังที่มีโอกาสจะเกิดเหตุ ผมได้ประสานทางอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและ ทางอำเภอได้ประสานไปที่ปภจังหวัดโยธากรมเจ้าท่าชลประทานอบจอบตได้ลงไปดูพื้นที่นะครับและวางแผนงานเพื่อดำเนินการแก้ไขสร้างเขื่อนกันดินให้กับพี่น้องประชาชน แต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ลงไปดูหน้างานจนถึงวันนี้ ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปดำเนินการแก้ไข ให้กับพี่น้องประชาชนเลยนะครับจึงอยากฝากท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยเร่งรัดดำเนินการนะครับก่อนที่ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับอีกกว่าสามสิบครัวเรือน จะพังทลายลงไปครับ ฝากท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกราบขอบคุณครับ